นี่แกะเล่นทำไมเนี่ย
แกะแกะเช็คไม่ได้แกะเล่นแกะเช็คเฉยๆยาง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 เขาดีเหนียว
หมดเลย หมดกัน
ยังไม่หมดเหลือต้องหลายอันเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเนี่ย เนี่ยนี่ก็ยังไม่ได้แกะเลย
ไอ้ที่แกะมานี่คือยังไงเนี่ย
ยังไงดี
ทำไง ทำยังไง จะทำยังไงกับมัน
ยังไงดี
จะทำยังไงกับมัน
ยังไงดีอ่ะ
เก็บสิ
อ๋อ
เก็บสิ เก็บ
ครับ
สมองเรามันช้าอย่างนี้ไง ฮะ เนี่ย สมองเรามันเป็นแบบเนี้ย เราไม่ทันคนอื่นเขาหรอกเบียร์
หนึ่งแพ็คสองตัวเจ็ดสิบเก้าบาทพร้อมตะกั่วและ คูปองในถุงนะจ๊ะ จัดไปแกะมารีวิวให้ดูเฉยๆ หรือเจมจะใจดีให้แจกไหม เออให้แจกไหมอ่า ไม่แจกไม่แจกของซื้อของขายมาแจกได้ไงใช่ไหมเออ
มัน
ของมันมีราคามันจะมาแจกได้ยังไงใช่ไหมเออ
เหมือนจริงๆเพิ่งนึกออกเพิ่งคิดได้ว่ากูไม่ควรพูดคำนี้ออกไป นั่นแหละค่ะนะเจม
ไม่แจกไม่แจกขาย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  แจกรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอนะเจมส์เขาแจกอยู่แล้วเออไปดูช่องนะเจมส์นะเจมส์เขามีแจกอยู่แล้วนะโอเคป่ะ
แล้วนะเบียร์แล้วนะเบียร์
เดี๋ยวรอก่อน
เมื่อไหร่
เมื่อถึงวัน
วันนั้นของเรา